ตอนนี้เราอยู่ที่ Miyo Coffee and Bar นะครับ มองอะไรครับ <laughs> ดูน้องมอง เอามีเมนูปั่นไหม เอาช็อกโกแลตปั่นมีไหม เอามะพร้าวปั่นดีกว่า ครับผม ที่นี่คาเฟ่ชื่ออะไรนะ มิโยนะครับทุกคน มิโย บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับ ให้ดูวิว วิวสวยมาก เลือกที่นั่งได้เลยนะครับ โอ้สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับทุกคนเห็นไหมครับคาเฟ่เรียงรายเต็มเลยตรงนี้ เต็มเลย ดูดิ อันนี้ที่พักน่าจะเป็นที่พักนะกำลังสร้างเต็มเลย ไม่ที่พักก็คาเฟ่นะครับเยอะ เขาตกแต่งน่ารักดีนะครับที่นี่ คาเฟ่แต่ละที่ก็จะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ความเก๋ของที่นี่อีกอย่างคือห้องน้ำจะอยู่ข้างล่างนะครับทุกคน ห้องน้ำเขาอยู่ข้างล่างนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ความเก๋ของที่นี่ ว้าว ทุกคน ห้องน้ำอยู่ด้านล่างแต่ ทำสวยมาก ดูดิ ดูทางไปห้องน้ำนะครับ ประดับตกแต่งสวยมาก นี่ทางไปห้องน้ำนะครับยังวิวสวยขนาดนี้